เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่เล่าโดยประธานาธิบดีสี จิ้นผิง ซึ่งเป็นประธานาธิบดีของสาธารณรัฐประชาชนจีน สี จิ้นผิงมีตำแหน่งหลายอย่างเช่น ตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีน เป็นประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีน และเป็นประธานคณะกรรมาธิการการทหารส่วนกลาง ถ้าจะเรียกให้สั้นๆก็คือเป็นผู้นำสูงสุดของจีนนั่นเอง สี จิ้นผิงเล่าว่า ตอนเด็กๆข้าพเจ้าเป็นคนเห็นแก่ตัวมาก เจออะไรดีๆจะอยากเอามาเป็นของตัวเองให้ได้ โดยไม่ใส่ใจว่าคนอื่นเขาจะคิดอย่างไร นานๆเข้าเพื่อนๆหายไปทีละคนสองคน มีเพื่อนน้อยลงไปเรื่อยๆ ข้าพเจ้ากลัดกลุ้มและหงุดหงิดใจมาก นอกจากเห็นแก่ตัวแล้ว ข้าพเจ้ายังเป็นคนชอบวิพากษ์วิจารณ์คนลับหลัง มีอยู่คืนหนึ่ง คุณพ่อทำบะหมี่สองชาม ชามหนึ่งมีไข่ไก่ฟองหนึ่งอยู่บนบะหมี่ อีกชามดูไม่มีอะไร มีแต่บะหมี่ คุณพ่อถามข้าพเจ้าว่า จะทานชามไหน ตอนนั้นไข่ไก่เป็นของหายากมาก ต้องเป็นวันตรุษจีนหรือวันเกิดถึงจะมีโอกาสได้ทานไข่ไก่ ก็แหงอยู่แล้ว ข้าพเจ้าก็เลือกทานชามที่มีไข่โปะอยู่ข้างบน ความจริงข้าพเจ้าเลือกผิดนะครับ ตอนที่กำลังทานอย่างอร็ดอร่อยอยู่นั้น เห็นคุณพ่อทานจนถึงก้นชามแล้ว ที่ก้นชามนั้นมีไข่สองฟอง ข้าพเจ้ารู้สึกเสียใจที่ใจร้อนไม่ได้คิดให้ดี คุณพ่อเห็นท่าทีของข้าพเจ้าก็ยิ้มแล้วพูดว่า ลูกเอ้ย เจ้าจงจำไว้ ที่ตาเห็นนั้นอาจไม่ใช่ของแท้ คิดจะเอาเปรียบคนอื่นกลับขาดทุนใหญ่หลวงได้นะลูก พอคืนที่สอง คุณพ่อก็ทำบะหมี่อีกสองชาม ดูแล้วเหมือนของคืนก่อนไม่มีผิด ชามหนึ่งมีไข่โปะอยู่ฟองหนึ่ง อีกชามหนึ่งคล้ายว่ามีแต่บะหมี่ คุณพ่อให้ข้าพเจ้าเลือก ข้าพเจ้าเสียค่าโง่ไปทีหนึ่งแล้ว คราวนี้ข้าพเจ้าเลือกเอาชามที่ไม่มีไข่ คุณพ่อมองข้าพเจ้าโดยไม่ปริปาก ข้าพเจ้าจับตะเกียบรีบโกยบะหมี่เข้าปาก โดยคิดจะทานไข่ที่ก้นชามไวๆ แต่หารู้ไม่ว่า นอกจากบะหมี่และซุปแล้ว ไม่มีอะไรเลย และแล้วคุณพ่อก็กล่าวกับข้าพเจ้าว่า ลูก เจ้าจงจำไว้ให้ดีนะลูกนะ อย่าให้ความสำคัญหรือเชื่อในประสบการณ์มากเกินไป เพราะ การดำรงชีวิตมีการพลิกแพลงหลอกเราได้ แต่ลูกก็ไม่ต้องท้อแท้ ไม่ต้องเสียใจ ถือว่าเป็นการลิ้มลองเป็นประสบการณ์ก็แล้วกันนะลูก ภูมิปัญญาเหล่านี้หาอ่านจากตำราไม่ได้นะ ในคืนที่3คุณพ่อก็ทำบะหมี่2ชามอีก ดูเป็นแบบเดียวกัน ชามหนึ่งมีไข่ฟองหนึ่ง อีกชามไม่มีไข่ คุณพ่อให้ข้าพเจ้าเลือกเหมือนเดิม แต่คราวนี้ข้าพเจ้าให้คุณพ่อเลือกก่อน ไม่หุนหันเหมือน2คืนที่ผ่านมา ข้าพเจ้าพูดกับคุณพ่อด้วยความเคารพว่า คุณพ่อครับ ท่านเป็นผู้ใหญ่ ท่านเหน็ดเหนื่อยกับการดูแลครอบครัวเรามามากแล้ว คุณพ่อเลือกก่อนเถอะครับ คุณพ่อเลือกเอาชามที่มีไข่1ฟอง ส่วนข้าพเจ้าก็ทานชามที่ไม่เห็นมีไข่ แต่ผิดคาดนะครับ ที่ก้นชามมีไข่อยู่2ฟอง คุณพ่อเงยหน้าขึ้น พูดกับข้าพเจ้าด้วยสีหน้าที่อ่อนโยนและครุ่นคิด แต่ก็พูดเนิบๆว่า ลูกต้องจำไว้ให้ดีนะ เมื่อลูกคิดและทำเพื่อคนอื่นแล้ว ความโชคดีก็บังเกิดกับเราได้นะ คำพูดของคุณพ่อทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกละอายใจตัวเองเป็นอย่างมาก นับแต่นั้นมา ข้าพเจ้าก็จดจำ3ประโยคของคุณพ่อไว้มิรู้ลืม ยึดเป็นสรณะในการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการวางตัวหรือการปฏิบัติหน้าที่ ก็มักจะคำนึงถึงประโยชน์ของคนอื่นก่อน ผลก็เป็นอย่างที่คุณพ่อได้สั่งสอนไว้จริงๆ ความโชคดีมาเยือนมิได้ขาด และหน้าที่การงานของตัวเองก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ งานบางอย่างก็ไปแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว